เป็นสวนเนาะไม่ได้สวยงามอะไร
เก็บทานได้บ้างอะไรบ้าง
แต่ว่า
เขาทำหลายอย่าง
คือไม่ได้สวยงามแต่มันมันครบวงจรแล้วมันไม่ต้องใช้สารเคมี
ใช่ใช่ค่ะ
นี่แหละมันคือความสุขเลยแต่
ใช่เดี๋ยวหนูเอา
แล้วด้านหน้านะทำเป็นโชว์รูมสวยๆเลย
จ้าเดี๋ยวรอมีตังค์เหมือนพี่เอก่อน
อืม
อันนี้ไฮไลท์อยู่ด้านหน้า
อื
<laughs> สลัดตอนนี้กำลังทดลองดิน
ม ค่ะ ไปลูก
อันนี้เชอร์รี่ค่ะ
มะเขือเทศเชอรี่ มีมะเขือเทศราชินีไหม
ของหนูยังไม่ปลูกกำลังเพาะสีดำกินได้เลยนะคะ
อันนี้ไม่ไม่ไม่มีฉีดยาไม่มีอะไรครับใช้ปุ๋ยปุ๋ย
ไม่ ไม่ถูกยา
หวานไหม
หมักอย่างเดียว ปุ๋ยหมักรดน้ำ
อืมมันจะอมเปรี้ยวๆ
หวาน
แล้วก็พวกแมลงก็ใช้
อมหวานอร่อย
พี่แอด
ลองชิม
ชอบเปล่ามาเก็บกิน
อร่อยนะเปรี้ยวๆหวานหวาน
พี่แอดชอบไหมอ่ะมาเก็บกิน
ข้างในไงข้างในอ่ะหวานฝั่งนู้นอ่ะนี่ค่ะ
เขาฟังหน่อยดิเออเพลงไม่ต้องเก็บแล้วเขาเก็บ
อืม กินได้เลยเขาไม่ได้ฉีดยา กินได้เลยนะคะ อืมอืมอร่อยนะเพื่อน
เนื้อมันจะแน่นครับตัวนี้
แน่น
อืมถ้าจิ้มเกลือนะเอ๊ะอร่อย
อืมนี่ฟักทอง
อืม
เออ
หนูเก็บไปแล้วรุ่นหนึ่งกำลังจะทำอีกรุ่นหนึ่ง
มี
อืม
โด
อาจารย์
อร่อยอ่ะ
เพื่อนพี่ที่อยู่ภาคเดียวกับพี่เขาปรับปรุงพันธุ์มะเขือเทศ
อ่ะ เก็บแล้วกินโชว์เขาด้วย
อ๋ออันนี้เป็นพันธุ์น้ำเต้าพี่เอ
เมล็ดพันธุ์ไอเป็นมะเขือเทศพันธุ์สด
ค่ะ พันธุ์น้ำเต้าหนูเก็บไปแล้วรุ่นหนึ่ง
อ๋อก็คล้ายๆ
เอาเลย
คล้ายคล้ายอย่างนี้แต่เนื้อแน่นแล้วก็หวาน
ปกติ จ้า
กรอบอืม
ปกติเนี่ยจะนี่
กรอบแล้วกลิ่นไม่แรง
จะโคก
อุ้ยนู่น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 
รุ่นหนึ่ง
เนี่ยข้างบนเนี่ย
ข้างในนู่น
แต่ว่าหนูเลี้ยงอีกรุ่นหนึ่ง
ดก
กินได้เลย
ปกติเราก็เลี้ยงอีกรุ่นหนึ่ง
อ่ะตัวเองเก็บ ตัวเองหาเก็บเอามุดเข้าไป
นี่ไงค่ะเก็บได้ ชวบ
ไอพี่หนูเขาเอาฟักทองยักษ์มาปลูกที่ร้านกินไม่งอกเลย
อ๋อ
กินด้วย
กินด้วย เอาว่า
อืมกินแล้ว
อืม
ไปเออแค่เนี้ยก็ คือคือไม่ต้องปลูกเยอะเนาะเพราะเราจะเก็บไม่ทันถ้าเราไม่ได้
ใช่ ไว้กินเอง
แบบเปรี้ยวดีอ่ะ
เออ
แล้วหนูก็กำลังทำสีดำค่ะ
อ๋อสีดำ
แต่แต่อันนี้เป็นเป็นวอเตอร์เกต
สีดำมันเป็นไม่เคยเห็นนะ
ใช่บ้านเรายังปลูก
ทดลอง
อืม
ปลูกเขาว่าปลูกไม่ได้แต่หนูว่าจะทำกินเองทำปุ๋ยเองค่ะ
จะลองใช่ไหมคะ
ใช่ครับผสมผสานครับเป็นแปลงทดลอง
เก็บ
อืม
ใช่
อ้าวนี่ปลาทับทิมเหรอคะ
ค่ะมีปลาดุกด้วย
อืม เป็นไงล่ะได้มาเที่ยวต่างจังหวัด
เพาะกล้าไม้ไว้อยู่ที่ป่าดงโคกหนองนาครับ พวก
อุ้ย
ประดูป่า
เขาทำ
อืม อันนี้กี่เดือนคะปลาทับทิม
อันนี้ขอจากกล้าไม้ของไชน่าครับของป่าไม้แล้วเรามาเลี้ยงต่อ
อืมน่าจะประมาณสอง
สองเดือนเก็บได้ถ้าถ้า
สองเดือน ประมาณสี่ค่ะ
ประมาณสี่ก็อีกสองเดือน
ค่ะปลาส่วนใหญ่แต่ปลาดุกหนูก็ช้อนกินแล้วค่ะ
อืม
ปลาดุกเยอะคือหนูอ่ะ
เลี้ยงรวมกันได้เหรอคะ
ไม่ หนูไข่แดงไข่แดงกับลำ ที่มีไข่แดงเยอะเพราะว่าหนูเลี้ยงไก่ใช่ไหมหนูก็กินไข่วันหนึ่งประมาณ
ผสมเอง
ยี่สิบ มื้อละห้าฟองกินแต่ไข่ขาว
กินแต่ไข่ขาวไข่แดง
จ้าตอนเย็นก็สิบฟองไม่กินข้าว แล้วก็ไข่แดง
เออดูหุ่นสิ
ไข่แดงหนูก็มาปั้นกับลำให้ไป
แย่แล้ว
นี่เลี้ยงรวมกันได้เหรอ
กินแต่ไข่ขาว มิมี่ค่ะเรากินทุกอย่างเลยนะ
เลี้ยงรวมกัน
พี่กูโค้ชต้องจำนะคะไข่แดงไข่ขาว
โค้ชแนะนำแต่ทำปะคะ เขาก็บอกอยู่แล้วว่าต้องกินไข่ขาว
เราชื่อชาเขียว
เก้มาดูเลย นี่หนูเก็บกินไปบ้างแล้วเนี่ย
มะเขือม่วง มะเขือยาว
ไปใส่ม่วง
ม่วง มะเขือม่วงมะเขือม่วง
ลองลงไปเรื่อย
อืมความสุขอ่ะ
ความสุขเป็นอย่างหนึ่งแม่ก็มีความสุขแล้วแหละลูกกลับมาอยู่อย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม คิดถึง
โอ้
ได้ครับมะเดื่อลูกฟิกมะเดื่อฝรั่ง
อ๋อมะเดื่อฝรั่งอร่อยพี่
ทดลองตอนแล้วก็โอเค
ฟิตเหรอ
ขยายพันธุ์ง่าย
อร่อยอร่อยมันจะหวาน กินสดนี่หวานมากพี่
กิโลละสามสี่ร้อยนะครับ ยิ่งแห้งอะยิ่งแพงตากแห้ง
ใช่ใช่ค่ะยิ่งแห้งยิ่งแพง
คุณค่าคุณค่าทางอาหารมันเยอะครับ
เล็บคุดที่เขาใช้ทำเป็นถ้วยอ่ะใช่ไหมใช่ค่ะ
อ๋อเออเห็นเห็น
ลูกติดตุ่มทำขายจนรวยเลยอ่ะ ขายแต่อันนี้เลย
ค่อยๆขยาย
ขายเล็บคุด
ไม้ประดับ
จริงเล็บพุทธที่เราเคยเห็นเป็นใบใบ
อันนี้คือจำหน่ายใช่ไหมคะ
ครับกำลังค่อยๆขยายพันธุ์
ใช่ใบเล็ก
เออ
เริ่มเริ่มตอนกิ่งจากข้างในนะครับแล้วก็ออกมาเดี๋ยวจะมีพวก
นี่เอา
แล้วพอมี
มะนาวมะม่วงอะไร
อืมแล้วถ้ามีผลก็แพ็คขายได้
ก็ขายได้ใช่ครับผมมันมีต้นแม่อยู่ข้างในอยู่สองต้น
ลงไหม
ค่ะ
อะโวคาโดวงลงไม้แปลกๆ
นี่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 
เนี่ยอันนั้นเล็บคุดเล็บคุดเนี่ย
เล็บพุดเล็กใช่ครับ
เออใช่นี่แหละเราเห็นแบบนี้ไง
ที่ว่าใบเล็กๆอ่ะ
อันนี้ต้นเท่าไหร่คะ
มะเดื่อเขาอยู่ประมาณสักสองร้อยครับอ่าต้นไซส์นี้นะกล้ามันนะครับ
สองร้อยห้าสิบถ้าซื้อในเน็ตประมาณนั้น
ครับ ประมาณนี้ ใช่ครับ
ใช่ค่ะ มันมีหลายพัน
ถ้าอีฟเอาก็ฟรี
มีลูกสีม่วงด้วยอันนี้
อ่ะสีม่วง
อีบ
ครับ
อีฟ
เคยกินสีม่วง
ส่วนละต้นสองต้น
ไม่ต้องไม่ต้องเลย
วันหลังเขาโพสต์ติดเลยว่าห้ามเข้า
เอาไว้ไงไปไหน
หน้าตาแบบนี้
อีบ่อยอีบ่อยอีบ่อย
ไม่ได้เลยเป็นบุคคลอันตรายไปไหนไม่ได้เลยอ่ะ โดนกักบริเวณ
ถ้าเอาไปกับเมษากับไอ้นี่
อะไรคะ
เขาอยากได้มะเดื่อไปปลูก
โอ้ อยู่คลองสิบห้ามี
พี่กลับบ้านก่อนบ้านเราพี่ก็สั่งเน็ตกับว่าให้เขาไปส่งเราที่บ้านวันที่เราถึงบ้านได้เลย
โอเค อ๋อ อ๋อโอเค
เด็ดใบน้อยๆกินอ่ามันจะหวานมาก ก้า
ใบน้อยๆอ่อนๆบนบนนะ
ก้ามันจะหวานกินได้
อันนี้ต้นอะไรนะคะ
จ๋า
ต้นอะไรนะ
อันนี้หญ้าหวาน
พี่เอมี
ทำชาก็มันจะเป็นแทนน้ำตาลนะพี่หวานพี่เอแล้วกินเลี่ยนก็กินก็กินตับกับมะเขือเทศ
อ่ะพี่แอดลอง
หวานจริงพี่แอฟ
พรีเซนนางแบบเรานางแบบช่องเราจะต้องนางเอกช่องเราจะต้องกินทุกอย่าง <laughs> หวานไหม
อืมหวาน
ที่อันเนี้ย
เออ
ป้องกันมะเร็งนะเนี่ย
ใช่ใช่กินกับกินได้ทุกอย่างกับน้ำพริกก็ได้มันจะกรอบกรอบ
ไม่แถวบ้านพี่ตอนนี้ก็ปลูกเยอะเหมือนกันนะที่ใต้แต่ก่อนไม่เคยเห็นตอนนี้เห็นน้องมันลงมา กิน
คุ้ม
ดินใช่ไหม
ชอบมากเลยมั้ง ถ่ายไอ้เขาคนเดียวถ่ายรูปเขา
ใช่ดินแล้วมีปุ๋ยมีปุ๋ยหนูลูกค้า
อืม
ห้าบาท
อยู่กับลูกค้านานดีอ่ะ
คะน้าต้นละยี่สิบห้าบาท
อย่างเราซื้อไปออตุ่มเราก็เก็บใบสองใบแล้วก็เอาไว้อีกอาทิตย์หนึ่งเหมือนตู้เย็นน่ะแต่มัน
ใช่แล้วกิน หนูอยากให้ชิม
ตัวนี้ได้ตัดผ่านได้ปีสองเดือนได้ครับ
เอา
ชิมชิมชิมเลยค่ะ
กว่าจะกว่าจะสูงเท่าแบบนั้นนะครับ
อืม
มันจะค่อยๆสูงขึ้นแล้วก็ได้ประมาณสักยี่สิบห้าวันขนาดนี้นะครับ
ถูกกรอบ
อันนั้นประมาณสักสามสิบ
ไม่แค่เหมือนไม่แกนเหมือนคะน้าสวนพี่เอเลย
ต้องเราไป
อันนี้ห้าห้ารอบแล้วพี่
แหม
หมูมะนาว
เอ
หมูมะนาวกุ้งก็ได้กุ้งน้ำปลา
เออหมูมะนาว
เราไม่กินก็เออไม่กินดิ
เนี่ยครับก็เริ่มจะ
อ่ะเดี๋ยวเขาลวกกุ้งเด้งดึงให้
เหมือนกับมันไม่ได้เนื้อครับมันต้องให้ได้พอได้ขนาด
อืม
อืม
ประมาณแล้วก็ได้ตัด
กรอบมาก
เป็นไง
อันนี้จะเป็นนี้เป็น
กรอบ
หวานด้วย
มันเป็นที่สูตรดินเขาด้วยนะ
ไม่ใช่ปรุงดินเอง
อืมกรอบ
ถ้าเขาปรุงดินเองดินสูตรดินเขาผักมีกรอบหวานอร่อย
เอาหายให้หาย
กรอบ
ใช่ครับมันอินทรีย์นี่
แล้วเมื่อกี้
เนี่ยพี่เอมันยิ่งถ้าลงไอเนี้ยค่ะอันนี้อายุมันจะ
มาฮะ
เข้าไปอีกอ่ะ
เยอะกว่ามันจะใหญ่ เนี่ยสามสิบห้าวัน
ยายพาว
ค่ะสามสิบห้าวัน
สามห้าวัน
สอง
จริงๆแล้วมันต้องเก็บสี่สิบห้าแต่หนูว่าทำสามสิบห้า
อันนี้น่าจะใหญ่ได้อีกครับเพราะมันมีอายุมันอีกประมาณสักสองสัปดาห์
ถ้าใหญ่มันจะขมไหมคะ
ไม่ขมอ่ะ
ไม่ขมครับอย่างตัวนี้
ย่าเธอมานี่
ไม่ขมเลย
มาสีเขียวมั่ง มากลางเลย
ตัวเองส่งมาให้เขาด้วยนะเพราะว่าเขาจะเลือกภาพนิ่ง
อินทรีย์จะ รสชาติดีครับ
คือใหญ่แบบใหญ่ใหญ่เป็นจานเลยค่ะ
เอาทุกอย่าง
นี่หนูว่าหนูยังทำเล็กเลย มันมันใหญ่ได้อีก คะน้าเนี่ยเดี๋ยวหนูจะทำต้นละสักกิโลครึ่ง
อืม ต้นใหญ่
แต่อันนี้จะทำแบบหนูทำไว้กินเองแต่ทำแบบ
นี่ตัดประมาณสี่ห้าครั้งแล้วนะครับเนี่ยมันงอกขึ้นงอกขึ้น
ใช่
อืม
ทำแยกต้นใส่
แตก
อ๋อตัดแล้วนะใช่ไหม
เนี่ยค่ะในชาม
ใช่ตัวคะน้าเนี่ย
โอ้ย
อ่า
บ้านพี่แอด
มันไม่ต้อง
อันนี้ตัด
ปลูก
ถอนนะ
เป็นต้น
บ้านพี่แอดก็ปลูกได้
แล้วก็ใหญ่
ใช่
ไม่รู้พอได้แดดเยอะๆก็จะเข้มอย่างนี้
ถามว่า
มาค่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปหมู่หน้าสวนให้
ยี่สิบห้าบาทคุ้มเหรอ